สวัสดีครับสวนเกษตรเทศบาล วันนี้จะมีเทคนิค การปราบเพลี้ยในมะเขือพวง ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับชมนะครับ คนสวนมาพอดีเลย สวัสดีครับคนสวน
สวัสดีครับ
วันนี้จะเอาน้ำยาอะไรมาทำ
เป็นน้ำยาซันไลท์ครับ
สันไล
น้ำยาล้างถ้วยกับน้ำยาล้างห้องน้ำครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาล้างถ้วย
ครับ
มาปราบเพลี้ย ที่มะเขือแข้ง ใต้ใบครับใต้ใบเปิดเปิดเออเปิดเปิดใต้ใบขึ้นมา จัดการมันครับเอาให้เข้มข้นเข้มข้น เออมะเขือแข้งมะเขือแข้งครับแบบนี้เนาะ
ครับ
นี่นี่นี่ใต้ใบนี่ นะเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาติดตามชมครับว่ามันจะตายป่ะ นี่ครับ อ่า นี่ครับน้ำยาไล่มด กับเพี้ย มดมันจะนำมาพาหะของเพลี้ย อืม เอา มี ผสมแบบไหนนี่ผสมแบบไหน
ผสมแบบ แบบไหนล่ะคือครับ
อัตรา
อัตราบ่มีส่วนเลยครับ
อัตราส่วน มันมีส่วน เอาใส่เลย
ให้มันเข้มข้นครับ
ให้มันเข้มข้นมันจับไปได้
ครับ
อืมเดี๋ยว มื้ออื่นมาเบิ่งกันครับว่า เพี้ยเพี้ยแป้งมันจะตายบ่
เตือนฉีดบ่ได้ขนาดมันนั่น มันนั่นเสียตัวนั้น
อ่า เอาเห็ดใส่เองปลอดภัยดีกว่าเนาะไม่ต้องใส่สารเคมีเนาะ อืม ฉีดบรรยากาศตอนเย็นๆ เปิดใบขึ้นมาใส่เลย เพี้ยแป้งเพี้ยแป้ง วนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เอาไงมัน จืดเลย อืมอืม เอาเก็บเล็กเก็บน้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่ามันจะตายหรือเปล่านะครับ มันจะหายไหมเพี้ยแป้ง พรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่า น้ำยาฆ่าเพลี้ยสูตรปลอดภัยณสวนเกษตรเทศบาลจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน โอ้นี่ครับแตงกวาแตงกวา เอามาฉีดไล่พ่นแตงกวาด้วย นี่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 แมลงนี่นี่นี่แมลงเต่าทองนี่เออ ครับผม แมลงเต่าทองครับ นี่คือความปลอดภัยของผู้รับประทานเนาะ อ่าฉีดไปเลยฉีดใต้ใบ สุดยอดครับคนสวนสวนเกษตรเทศบาล เอามาฉีดพ่นน้ำหมักไล่แมลง ป้องกันเพี้ยป้องกันแมลงครับสูตรปลอดภัยครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์ ได้ครับเอามาเบิ่งบักทั่วบักทั่ว ใช้สารสกัดจากไอ้น้ำยาน้ำยาถูพื้น กับน้ำยาล้างจาน ไตใบฮะไตใบ อืม
เทศบาล
<laughs> จะมา อืม เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับวันนี้ฉีดพ่นไป มะเขือพวงแตงกวาและก็ถั่วฝักยาว
เติมน้ำยาก่อนครับ
เติมน้ำยาก่อนบ่ อ่า นี่ครับทำเกษตรแบบอินทรีย์ วิถีคนท้องถิ่นนะครับ ปลอดภัย เพื่อเพื่อบริโภคเองนะครับในสำนักงาน สำหรับวันนี้เก็ตเล็กเก็ตน้อยนะครับ พามาฝากขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน เดี๋ยวมาพอกันเมืองนะครับมืออื่นมืออื่น ติดตามมาว่าจะตายบ่นะครับสำหรับเพีย
แต่ว่าใบนี้ยังไงอยู่นะครับเออยังอยู่
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ ก็ถือว่าโอเคนี่นี่นี่
เด็ดใบถิ่มบ่ เด็ดใบถิ่มบ่ครับตัวนี้
มาป่ะ
นั่นแหละ
ถือว่า หายไปหลายเติบเนาะเพีย
แม่นครับถือว่านี่อยู่
อืมหายไปหลายเติบ
บานถึงตอนเท้าสีดฝนก็ลงมาพอดีนะครับ
แม่นแบบอืม ถือว่าสูตรนี้ใส่ได้อยู่นี่
ถือว่า
นี่ตัวนี้เฮา
เออตัวนี้ตัวนี้มันหนาอยู่เนาะตอนนั้น
ตัวเฮาฉีดให้แบบ
อ่ามันอยู่
ใส่เต็มเต็ม
ตัวนี้ก็
นี่
ถือว่านี่อยู่
ครับ อ่ะเสร็จใส่มาอีกครับเสร็จใส่มาอีก